ซึ่งกางเกงยีนวันนี้นะครับที่จะมาเปิดกรุให้ทุกคนได้ดูนะครับที่ผมมีมูลค่าเกือบหนึ่งล้านบาทครับแต่เอาจริงๆนะเสน่ห์ของกางเกงยีนก็คือการใช้งานนี่แหละอาจจะมีรอยเฟดบ้างรอยขาดบ้างอะไรก็ตามนะแต่เนี่ยคือเสน่ห์ของกางเกงยีนเดี๋ยวมาดูกันว่ามันพิเศษยังไงเพราะฉะนั้นกางเกงยีนที่ดีนะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซักใส่จนเกลือขึ้นน่ะแล้วค่อยซัก สวัสดีครับต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่แดนเนรมิตนะครับวันนี้จะมาว่ากันเรื่องของเครื่องแต่งกายผู้ชายนะครับซึ่งแน่นอนรับประกันเลยว่าทุกคนต้องมี กางเกงยีนเนี่ยจริงๆก็ต้องถือว่ามาจากฝั่งของอเมริกาแล้วก็จริงๆเนี่ยในอดีตนะครับกางเกงยีนมาจากแรงงานนะครับที่เขาจะต้องใช้การขุดการเจาะงานเลอะเลอะงานเปื้อนๆต่างๆเนี่ยเขาเลยเป็นกางเกงยีนส์หรือว่าเรียกว่าเป็นผ้าเดนิมนั่นเองนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นยูนิฟอร์มของชนชั้นแรงงานนะครับของอเมริกาเลยก็ว่าได้จนมีหลายๆแบรนด์นะครับก็เอากางเกงยีนส์พัฒนาต่อนะครับจากชนชั้นแรงงานก็มาสู่คนธรรมดาก็สามารถใส่ได้จนกลายเป็นกางเกงยีนแฟชั่นสุด high-end ซึ่งกางเกงยีนวันนี้นะครับที่จะมาเปิดกรุให้ทุกคนได้ดูนะครับที่ผมมีมูลค่าเกือบหนึ่งล้านบาทครับเริ่มกับแบรนด์แรกนะครับถือว่าเป็นแบรนด์โปรดของผมเลยก็ว่าได้นั่นก็คือยิปแซงนะครับหรือว่าแซงโลรองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบเรียบๆและทรงของเขาเนี่ยมันจะสวยมากยิปแซงเนี่ยผมถือว่าเป็นกางเกงที่ทรงสวยที่สุดแบรนด์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ cutting ของเขาเนี่ยมันจะเย็บแล้วก็แนบตัวนะครับผมเป็นทรงของ skinny ที่สวยจริงๆสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นยีนแบบ plain ๆนะครับไม่ได้มี detail อะไรเยอะถึงแม้ว่าจะเป็น ดี ศูนย์ สอง แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันนะมันก็จะมี detail ลงไปอีกก็คือเนื้อผ้าบางรุ่นจะยืดได้มากบางรุ่นจะเป็นผ้าแข็งยืดได้น้อยซึ่งอันนี้เอาจริงต้องไปลองที่ร้านนะถึงจะรู้นะครับส่วนเรื่องของ sizing นะถ้าใครที่สนใจกางเกงยีนยิปแซงนะครับอย่าซื้อกางเกงไซส์ตรงกับตัวเองเด็ดขาดเพราะว่ากางเกงยีนพวกนี้เราต้องลดไซส์ลงมาถึงสองเบอร์ ครั้งแรกที่คุณใส่นะครับถ้าเป็น skinny jeans จากยิปแซงเนี่ยนะเอาง่ายๆว่าใส่มันให้ตึงที่สุดอะแทบจะยัดไม่ลงแล้วอะมันถือว่าพอดีที่สุดพอใส่ไปครั้งที่สองครั้งที่สามนะมันจะยืดออกมาพอดีเป๊ะอันนี้เรื่องจริงจากประสบการณ์จริงตัวเนี้ยก็จะสังเกตนะครับว่าจะแตกต่างจากสองตัวนู้นหนึ่งก็คือ detail ตรงเข่ามาจาก original มาแบบนี้เลยนะครับแต่ฝั่งเนี้ยไม่ origi ใส่แล้วมันเป็นกางเกงยีนทรง skinny ไงพอแบบใส่แล้วมันดึงอะและเท้าเราอะมันเสียบเข้าไปในรูปุ๊บ แควก แต่พอมันตัดลงมาแบบเนี้ยเวลาใส่ปุ๊บนะมันก็ไม่น่าเกลียดมันก็กลายเป็นอีกหนึ่ง cut signature ของกางเกงยีนของเราเองแต่เอาจริงๆนะเสน่ห์ของกางเกงยีนก็คือการใช้งานนี่แหละอาจจะมีรอย fade บ้างรอยขาดบ้างอะไรก็ตามนะแต่เนี่ยคือเสน่ห์ของกางเกงยีนส์ รอย fade รอยอะไรบ้าง
ไอ้ขาวๆนี่เกลือป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เกลืออันนี้คือผมเพิ่งไปส่งซักมา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเวลาจะซักเนี่ยนะก็จะซักเครื่องแต่หลังๆอ่ะผมรู้สึกว่ายิ่งซักนะผ้ามันเสียมันพังหมดผมก็เลยถ้าจำเป็นจริงๆจะส่งซักแห้งแล้วก็ให้เขากลับข้างในออกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกางเกงยีนที่ดีนะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซักใส่จนเกลือขึ้นน่ะแล้วค่อยซัก <laughs> ให้เรื่องจริง ไม่ได้ซกมกนะแต่มันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะมาอีกหนึ่งตัวตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยมากนะครับเห็นปุ๊บแว็บแรกตอนแรกเฮ้ยมันจะแรงไปหรือเปล่ากางเกงหนังชาวร็อกหรือว่าแบบฮาร์เลย์ biker อะไรแบบนี้นะพอใส่ไปแล้วจริงๆเฮ้ยสวยตัวนี้สวยมากพอมันเป็น skinny เนี่ยมันจะทำให้ขาเราดูแบบเรียวเพรียวแต่เอาจริงๆเวลาที่แบบมีงานเกี่ยวกับเรื่องของบิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะผมก็จะใส่ตัวนี้แหละเป็นแบบตัวโปรดเหมือนกันนะครับจริงๆใส่แค่นี้แล้วก็ใส่แจ็คเก็ตยีนส์นะก็ได้หรือว่าจะใส่แจ็คเก็ตหนังไปเลยก็ได้ยิปแซงนะครับกางเกงยีนต่อหนึ่งตัวเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นงานที่แบบ detail หรือว่ามีงาน handmade อะไรเยอะแยะเนี่ยนะครับราคาของเขาก็จะอยู่ประมาณ สองถึงสาม หมื่นนะครับสี่ตัวนี้ไม่รวมกับที่ผมมีอยู่ข้างบนซึ่งมันซ้ำๆกันก็ไม่ได้เอาลงมานะก็จะอยู่ประมาณแสนกว่าบาทนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ครับ Balmain นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านจริงๆอาจจะเป็น Balmain นะฮะดีไซน์ตัวนี้นะครับก็ยังคงเป็นทรงที่กึ่งกึ่ง skinny นะแต่ในแบรนด์ของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า slim ชื่อเรียกพวกนี้มันต้องแล้วแต่แบรนด์แล้วก็แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับรุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเขียนว่าแค่ slim นะแต่จริงๆเนี่ยมันขามันเล็กนะครับขนาดว่าเป็น skinny jeans ได้เลยตัวนี้ที่เท่ก็คือตรงข้างหลังจะมีเหมือนสามหูทรงก็ดูเรียบๆนะครับก็จะมีสวยตรงนี้ตรงพวกหมุดอะไรต่างๆของ Balmain แล้วก็ detail ก็จะมีตัดตรงนี้ตัวนี้ราคาก็ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุชชี่นะครับที่ใส่ง่ายๆนะครับแล้วก็สีก็ออกแบบสบายๆแล้วก็ขาเนี่ยจะเป็น cut ที่เต่อขึ้นมานิดนึงนะไม่ได้แบบยาวลงไปเหมือนจีนส์ปกตินะครับก็ทำให้ใส่กับพวกรองเท้าที่เป็นพวก slipper on นะครับอะไรพวกนี้แล้วมันก็จะสวยพอดีเลยกุชชี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาแต่ว่าแพงก็แบบไม่ได้แพงขนาดนั้นบางคนคิดว่าอุ้ยพอเป็นกุชชี่จะต้องแพงมากราคาก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับตัวนี้ มาถึงอีกหนึ่งแบรนด์นะครับนี่คือ amiri นะครับ amiri jeans นั่นเองนะครับจริงๆตัวที่ผมใส่อยู่นี่ก็ amiri เหมือนกันนะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับซึ่งต้องถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่มาแรงมากๆนะครับซึ่งจุดเด่นของ amiri ก็คือกางเกงยีนส์นั่นเองนะครับจริงๆเขาก็มีทั้งตัวนะแต่ตัวที่แบบถือว่าเป็น signature แล้วก็ดังที่สุดสร้างชื่อที่สุดให้ amiri ก็คือกางเกงยีนส์เพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่พลาดนี่ ซึ่งกางเกงยีนของ amiri เนี่ยนะครับเขาจะเน้นเรื่องของ detail เป็นเหมือนทรงแบบ biker งานพวกนี้นะครับเขาบอกว่าต้องใช้ขั้นตอนนะครับในการผลิตด้วย handmade แล้วก็แต่ละตัวกว่าจะฟอกกว่าจะทำกว่าจะอะไรเสร็จ สิบหก ขั้นตอนกว่าจะเสร็จออกมาเป็นกางเกงยีนหนึ่งตัวแบบนี้ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีที่ไม่ได้ดำสนิทนะมันจะออกน้ำเงินเข้มก็ถือว่าเป็นสีแบบออก dark navy นะครับแต่ละตัวเนี่ย detail จะต่างกันหมดเลยนะตัวนี้เขาจะเอา camo คือลายทหารเนี่ยไปแซมอยู่ข้างในแล้วก็เย็บเป็น handmade นะครับแล้วมันก็จะมีรอย fade รอยแตกที่ต่างกันออกไปนะครับซึ่งกางเกงยีนส่วนใหญ่ของ amiri เนี่ยนะครับเขาก็จะนำ material ต่างๆนะครับมาจากอิตาลีจากฝรั่งเศสจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มา handmade อีกทีหนึ่งที่อเมริกานี่แหละมันถึงทำให้กางเกงยีนส์ของ amiri เนี่ยราคาก็ พุ่งสูงปรี๊ดเหมือนกันนะบางตัวไปถึง แปดหมื่น แสนหนึ่งก็มีถ้าแบบ detail จัดๆจริงๆส่วนสองตัวนี้นะครับก็เป็นสองสีที่เป็นรุ่นเดียวกัน เอ็ม เอ็กซ์ วัน นะครับราคาต่อหนึ่งตัวก็อยู่ประมาณแถวๆประมาณ ห้าหมื่น บาทเอาง่ายๆว่าสองตัวเนี่ยก็แสนหนึ่ง แล้วก็มาถึงกางเกงยีนส์ไฮไลท์ของวันนี้นะครับสองตัวนี้มูลค่ากว่าครึ่งล้านบาทสองตัวนี้ซื้อรถได้หนึ่งคันน่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันพิเศษยังไงนี่คือกางเกงยีนส์ของ Chrome Hearts ครับผมที่เราเคยรีวิวเรื่องของเครื่องเงินเครื่องประดับอะไรต่างๆแล้วนะครับพอเป็นงาน custom made มี detail เยอะๆเข้าไปเนี่ยนะครับซึ่ง original ของเขานะครับ บางตัวก็ยังมีป้ายรีวายอยู่บางตัว ป้าย Levi's ก็ไม่อยู่แล้ว แต่ original ของเขาเนี่ยคือ Levi's รุ่นที่ถือว่าฮิตที่สุดคือ Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง เขาเอา Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับมารีเมคใหม่ โดยการรีเมคของเขานะครับอ่ะผมบอกกันตามตรงนะ ปะ ชุนเล่นกันอย่างนี้เลย แต่เป็นการปะโดย Chrome Hearts ครับ สังเกตนะฮะ กางเกงยีนไปแบบนี้แล้วนะฮะ และแบรนด์ของ Chrome Hearts นะครับ ก็มาติดอยู่ข้างในนี้ เห็นไหมกางเกงยีนอย่าง fade อย่างเก่าเลยนะ แต่ป้ายนี่ใหม่กริบ โดยความพิเศษของเขานะครับ แน่นอนครับ เขาจะมีเครื่องเงินนะครับ ซึ่งเป็นป้ายสัญลักษณ์ของ Chrome Hearts อยู่ตรงนี้ รวมถึงตรงที่เป็นกระดุมนะ พวกเครื่องเงินป้ายต่างๆ กระดุมต่างๆเนี่ยรวมๆกันเนี่ยก็หลายหมื่นบาทแล้วนะครับ ไหนจะเป็นแบบพวกงานหนังของ Chrome Hearts นะครับ ซึ่งเป็น cross หรือว่าไม้กางเขนเนี่ยนะครับ ก็จะมาแปะอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าบางจุดเนี่ยมันอาจจะเป็นรูมา <laughs> แล้วเขาก็อาจจะแปะทับลงไปนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว แต่คิดว่าใช่ <laughs> ซึ่งแต่ละตัวจะมี detail ที่ไม่เหมือนกัน ตัวนี้เอา cross นะครับ ก็มาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวพวกนี้จะถือว่าเป็น Limited Edition สุดๆนะครับ เฉพาะ Super วี ไอ พี นะครับของ Chrome Hearts เท่านั้นนะครับ ที่จะมีสิทธิ์ครอบครองกางเกงพวกนี้ โดยศิลปินและก็เซเลบนะครับทั่วโลกเนี่ยก็แน่นอนอยู่ใน list ของ Super วี ไอ พี พวกนี้อยู่แล้วนะครับ และพอเกิดการ resale ขึ้นราคามันก็ยิ่งทับกันขึ้นไป ทับกันไปของยิ่งหายากเท่าไหร่นะครับ ราคาก็ยิ่งสูงขึ้นไป ส่วนใครที่สนใจนะครับ กางเกงยีนเทพๆหรือว่าแบบออเดอร์อะไรที่แบบพิเศษมากๆแบบนี้นะครับ กับร้านน้องผมเอง เจ ดี Boy High End นะครับ เดี๋ยวฝาก contact ไว้ให้ตรงนี้นะครับ แต่เชื่อเหลือเกินว่าคุณติดต่อไป สอง ตัวนี้ก็อาจจะไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแว่วๆมาว่ามีซุปตาเมืองไทยก็รอจ่ออยู่นะฮะ ตัวนี้ขอไม่โยนแล้วกัน ขอวางเนียบๆ <laughs> ซึ่งกางเกงยีนส์เนี่ยดั้งเดิมของเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยจุดเด่นที่สุดก็คือความทนทานนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราซื้อกางเกงยีนอาจจะแบบราคาสูงหรือราคาแพงเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วนะเราใช้มันได้นานมากๆนะครับอ่ะอย่างบางตัวที่ผมอยู่ตรงเนี้ยหรือว่าบางตัวที่ผมไม่ได้เอามาโชว์นะสี่ ห้าปีหกปีถ้าไซส์เรามันไม่ได้เปลี่ยนอ่ะมันก็ยังใส่ได้เรื่อยๆนะอย่างเดียวที่คุณจะต้องระวังก็คือเรื่องของการซักอย่าไปใช้น้ำยาอย่าไปใช้อะไรที่มันกัดหรือว่าแม้แต่น้ำยาปรับผ้านุ่มทำให้สภาพของกางเกงยีนมันเปลี่ยนนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับซึ่งแต่ละคนผมก็เชื่อว่ามีแต่ละสูตรที่แตกต่างกันออกไปถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับอย่าลืมนะกดแชร์ให้เป็นกำลังใจกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมารีวิวอะไรแบบเนี้ยกลับมาให้เพื่อนๆอีกบ่อยๆแล้วกันนะอย่าลืมคอมเมนต์มาว่าอยากให้รีวิวอะไรเป็นพิเศษข้างล่างนี้ได้เลยไปแล้วนะครับสวัสดีครับ